ต่อเรื่องที่กางเต็นท์นะครับที่วิสาหกิจชุมชนภูทับเบิก
ถ้าเอาเต็นท์มาเองเสียค่ากางเต็นท์ที่กางเต็นท์50 บาท แล้วก็ค่าเต็นท์
650
650 บาท
พร้อมเครื่องนอน
ของเครื่องนอน
นอนได้4 ถึง 4 คน 6 คน
ก็สำหรับจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ทำการของวิสาหกิจชุมชนภูทับเบิกนะครับซึ่งชาวบ้านเขารวมตัวกันเพื่อทำบริการนักท่องเที่ยวนะครับในการจัดหาที่กางเต็นท์มีเต็นท์ให้เช่ามีบ้านพักนะครับ ก็ต้องจองมาล่วงหน้านะครับสำหรับที่กางเต็นท์นี่ก็มาติดต่อที่นี่ได้เลยนะครับ
ก็เอาสองเต็นท์เต็นท์นอนสองตอนเต็นท์นอน
เช็ค เรื่องบ้านด้วยนะว่าบ้านที่เหลืออีกหลังไหน
เออหลังไหนฮะ ใช่ค่ะ แล้วเอาเต็นท์มาเอง
แล้วก็
สองเต็นท์
ชาร์จแบตด้วยราคา20 บาทนะครับที่นี่
ค่ะ มาสอง
สองคน สองคน100 บาท คนละ50 บาทรับกี่คน
คือเช้าวันนี้เนี่ยเรากำลังติดต่อเรื่องกับที่กางเต็นท์นะครับพอดีว่าเราจองบ้านพักมาได้แค่คืนเดียวนะฮะเพราะว่า คืนวันเสาร์ที่นี่เต็มนะครับ ก็เลยได้นอนแค่คืนเดียวเดี๋ยวคืนนี้นอนเต็นท์นะครับ นี่ครับ มาดูห้องนี้กันบ้างนะครับข้างๆเขายังมีให้ เช่าเตาอั้งโล่ด้วยนะครับแล้วก็ถ่านมีจำหน่ายนะฮะนี่เป็นจุด ที่ วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวภูทับเบิกนะครับ เรามาติดต่อสถานที่กางเต็นท์แล้วก็ที่พักที่นี่นะฮะ ส่วนใหญ่คงต้องจองล่วงหน้านะครับสำหรับที่พักที่เป็นบ้านเป็นหลังแต่ว่าที่กางเต็นท์เนี่ยมาติดต่อเอาได้เลยตรงนี้นะฮะ เราจะมีอุปกรณ์พร้อมไว้อยู่แล้วนะครับทั้งที่นอน เครื่องนอนอะไรอย่างนี้นะฮะเอาเต็นท์มาเองก็ได้นะครับ